สวัสดีค่ะ วันนี้เราพาน้องอารันไปดูงานศิลปะของพี่โน้ตอุดมแต้พานิชกันนะคะ เราก็พากันนั่งตุกๆไปลงเรือนะคะที่ท่าช้าง เดี๋ยวนี้ท่าช้างเขาทำปรับปรุงใหม่ดีมากเลยนะคะ มีอุโมงค์ใต้ดินเชื่อมไปวัดพระแก้วด้วย มีห้องน้ำอยู่ด้านล่างติดแอร์เย็นฉ่ำนะคะ ด้านบนก็ทำเรียบร้อยมากนะคะ ปรับปรุงอาคารให้สวยงาม แล้วก็มีร้านค้าร้านทัวร์ขายเหมือนเดิมนะคะ ท่าเรือกว้างมากๆเลย นี่ฝั่งตรงข้ามเป็นโรงเรียนเก่าของแม่เอง น้องอลันจำได้ด้วย มาถึงน้องอลันชี้นั่นไงโรงเรียนเก่ามามี ท่าเรือก็ทำสะอาดสะอ้านนะคะ และกว้างขวางมากเลย มีหลายท่าเหมือนเดิมนะคะ ต้องดูให้ดีๆนะว่าจะไปไหน วันนี้เราจะมาลงเรือไฟฟ้ากันนะคะ นี่มาแล้ว เรือใหม่เรือไฟฟ้าเงียบมากเลยนะคะ เป็นพลังงานสะอาด ชื่อว่า minesmartferry นะคะ คนละ 20 บาท น้องอลันไม่เสียนะคะ เทียบท่าเรือได้สนิทมากเลย แทบไม่มีช่องว่างเลยนะคะ ปลอดภัยหายห่วง ประตูสไลด์เปิดแล้วเราก็เข้าไปได้เลย สามารถสแกนชำระเงินด้วย QR code ได้เลยนะคะ ถ้าใครมีบัตรก็แค่แตะบัตรแล้วก็เข้าได้เลย เข้ามาเลือกที่นั่งกันเลย วันนี้คนน้อยมากเลยนะคะ แอร์เย็นเจี๊ยบ ที่นั่งด้านในมีเยอะแยะเลยนะคะ เราก็เลือกนั่งริม จะได้ให้น้องอลันดูวิว ด้านนอกมีระเบียงหน้าเรือกับท้ายเรือนะคะ แต่เขาไม่ให้ออกไปนะ เรือไฟฟ้านี่ก็จะมี 3 เส้นนะคะ จะมี City Line Metro Line แล้วก็ Urban Line นะคะ วันนี้เราเลือกนั่งเป็น Urban Line จากท่าช้างไปลงไอคอนสยามนะคะ นิทรรศการงานศิลปะของพี่โน้ตอุดมแต้พานิชนะคะ ก็จะจัดอยู่ที่River City เราก็จะต้องนั่งเรือข้ามฟากฟรีนะคะของไอคอนสยาม ไปที่ River City อีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่าเรือไฟฟ้านี้ไม่ได้จอดฝั่ง River City ที่สี่พระยานะ ดีใจนะคะที่กรุงเทพได้มีตัวเลือกเพิ่มมากขึ้นนะคะ เราเคยนั่งเรือด่วนตอนเย็นนะ คนเยอะแน่นมากๆเลยต้องยืน อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีก ทางเลือกหนึ่งนะคะ ให้กับคนกรุงในการเดินทาง แล้วก็หลีกเลี่ยงจากรถติดด้วย นี่เรามาถึงไอคอนสยามแล้ว เราก็เดินไปที่ท่าเรือที่ 4 นะคะ เพื่อที่จะข้ามฟากไปท่าสี่พระยาค่ะ ในอาคาร River City นี่ก็จะประกอบไปด้วย งานศิลปะร้านค้าเกี่ยวกับทางศิลปะเยอะแยะเลยนะคะ งานของพี่โน้ตงานนี้ชื่อว่า I Need a Life Coach นะคะ จัดถึงวันที่ 24 กรกฎาคมนี้นะคะ ที่ชั้น 2 นี่มาถึงเราก็มาลงทะเบียนนะคะ ก็จะได้โปสการ์ดเข้างาน งานมีทั้งรูปภาพนะคะ รูป paint แล้วก็งานปั้น เราก็แอบอยากได้ผลงานของพี่โน้ตนะคะ เพราะว่าชื่นชอบมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว แล้วน้องอลันก็ตื่นตาตื่นใจมากเลย เพราะว่างานศิลปะของพี่โน้ตเนี่ยเข้าถึงได้ง่ายนะคะ แล้วก็สีสันสดใส เอาไปตั้งตรงไหนก็น่ารักอะ่ะ แต่แอบดูราคาแต่ละตัวนี่ไม่ธรรมดาเลยนะคะ หลักแสนปลายๆถึง 4 ล้านก็มีนะคะ นี่ เยอะมากเลยนะคะ พี่โน้ตเขาก็สะสมผลงานศิลปะของเขานะคะ ดีใจมากเลยที่มีโอกาสได้มาชมงานของพี่เขา ในตู้นี่ขายเป็นเซตนะคะ ที่ดูคร่าวๆก็เซตละ3.8 ล้าน แต่ละชิ้นนะคะก็จะมี detail รายละเอียดนะคะ แต่หลักๆที่สังเกตเห็นก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องของยานะคะ อาจจะเป็นเพราะว่า คุณแม่ทานยาเยอะหรือเปล่านะคะ ก็เลยเอามาออกมาเป็นผลงานศิลปะ นี่ในตู้นี้ 3 ล้านกว่าหมดนะคะ เห็นราคาแรงๆอย่างนี้นะคะ มีจองไปแล้วเยอะมากเลย ด้านข้างงานของพี่โน้ตนะคะ ก็จะมีงานศิลปะอื่นๆด้วยนะคะ ก็จะเป็น character การ์ตูนต่างๆ ก็น่ารักดีนะคะ เสร็จแล้วน้องอลันอยากถ่ายรูปสติกเกอร์ ก็มารอถ่ายรูปสติกเกอร์กัน 150 บาท เหมือนโดนหลอกยังไงไม่รู้ ไม่มีอะไรเลยค่ะ ก็จะเป็นแบบเฟรมโลโก้ของการ์ตูนที่เขาเอามาออกนิทรรศการนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่สนุกมากๆเลย ได้พาน้องอลันนั่งเรือ นั่งตุกๆนะคะ แล้วก็มาดูงานดีๆของพี่โน้ต นี่งานแต่ละชิ้นมีเสน่ห์น่ารักมากๆเลยนะคะ ใครมีโอกาสก็มาชมกันได้นะคะ เข้างานฟรีเลย พาเด็กๆมาเสริมสร้างจินตนาการกันนะคะ เผื่อวันหนึ่งลูกเราอาจจะได้มีงานศิลปะดีๆแบบนี้ออกมาเหมือนกันนะคะ